สวัสดีครับพ่อแม่น้องมื้อนี้เขาพบพ้อกันครับพิ๊ผานสายเขียว
เอาเลยบ่เนี่ย
มื้อนี้แขกรับเชิญครับนายตะ Channel พาแซวหากิน
มามาครับมา
แกมื้อนี้ได้กินแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ โอ้น้ำข้นๆเลยพ่อแม่น้องมามามา
เดี๋ยวกินข้าวสวยนำกัน
เดี๋ยวชิมกันโอ้ น้ำดำๆเลยนี่
แกงหน่อไม้ครับเบิ่งหน่อย ปักอ้วกอ้วกแล้ว
โอ้ สุดยอดเลยว่ะเดี๋ยวใส่แจ่วบองเข้าไปอีก
ชิมมึงนะครับมานะ
อืม
อืม เอาทายครับมามาเด้อครับมาเด้อ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องผม พิ๊ผานสายเขียว Channel นี่นายตะ Channel พาแซวหากิน
นายตาครับนายตาฝากเลยเด้อพี่น้องฝากไปติดตามเลยเด้อ
มื้อนี้แขกรับเชิญครับ พากันกินแกงหน่อไม้ว่าแล้วมื้อนี้
ง่ายๆครับผม
อืม
อืม
นะครับ
เอาท่าเอาท่า
พักเป็นพักพ่อแม่พี่น้องคือ อือหือ
อยากบอกอยู่
ฮะพ่อแม่พี่น้อง แบ่งไงล่ะ ใส่เลยนะ
ใส่มึงแก้วบอง
อืม
แหล่บองนี่นี่
บ้ง ครับ
ห่อนๆเลยครับเออ
อือหือ สุดยอด
โอ้ เดี๋ยวห่อนแน่หน่อย
อืม โดยแห้งเลย อ่อน เบอร์
จับจับครับจับ
เต็มถาดเลยว่ะ โอ้ยใหญ่ว่ะ สดคำใหญ่ๆ อืม อืม
อืม บอลค้างกันหรอวะ
บ่นั่นนั่นยับเขาใส่ไปนะ บ่ มาจานพ่อน้องจวดจวด ใจว่าเด็ดนะ จังใหม่
อู้
อืม ให้กินเองนะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ซื้อเขามา
มึงดูครับยังอ่อนๆอยู่ ไอ้ห้วยๆอยู่เนี่ย
อืม อืม
ครับครับ อืม
อืม พริกหลอว่าไม่อยากไม่อยากแบบนี้เลย อืม
ลูกโดดลูกโดด
อืม บ้านเขาเอิ้นพริกหลอแม่นบ่ขึ้นมาไงบ่พริกลูกโดดบ่
รุ่นนี้มันลูกโดดแล้ว
<laughs> มันเป็นพริกหลอหน่วยเขียวๆดอกนี่อืมโอ้ยเฮ็ดไงล่ะ
แม่น
มือคุยแล้วเนาะ
ใส่มันสิมันแซ่บ
อืม อืม เพื่อ อะไร ยังไง มันอยู่บ้าน น้องใหม่ สดๆเนาะ
โอ้ย อยากบอกอยู่รอแล้ว
มาทานยัง อืม อืม ของห่างคอ แซ่บบ่พี่น้อง อืมห่างๆเลย อย่างทำไมเงิน โอ้ อืม
เอาท่าขนาดนี้
สุดยอด
ขออนุญาตใส่มือด้วยไปหน่อย
อืม จังไหน
มันจัง
มันยังได้อรรถรสในการกิน
อ่า
นัวลึก อืม
ตุยแก้วไปเลย
ผักอันนี้ ผักผักขาบ้านเฮาอ่ะคนไทยเอิ้นชะอมเนาะอืมอืมมีว่าผักขา ไอ้ ยังไง บ้านผมเอิ้นผักอีหุ่มนั่นแหละบักมะลุมนี่มะลุมนี่ผักอีหุ่มบ้านผมนี่
ยอดบ่
อืมยอดยอดอืม
ยอดไปหุ่ม
ชิมเบิ่ง หวานดี อืม
เออ
วานบังไฟขึ้นเลย ส่วนแห้งไปสมัครกันขึ้นเลย <laughs> สมัครกัน
เอาท่านะละ
แซ่บเลย ใส่มือกิน มันแซ่บเลย
มาทันมาทัน
อืม จนได้แล้วน้ำแล้ว ขาดแต่มดแดงพ่อแม่น้องไข่มดแดงอ่ะ ใส่เข้าไปนี่แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงถ้าขาดมดแดง หาแง่ว่าได้ซื้อดอกมันเนี่ย แง่ได้ก็สิใส่กันละมดแดงก็ได้
เออ
โอ้ผักพ่อแม่พี่น้อง โอ้บอกอยู่เด้อนี่มันด้วยผัก บ่ สุดยอด
เอ้ย
ใส่น้ำเข้าไปอีกหน่อย แซ่บ
คักคักคัก
อืมอืม
มาเด้อครับมาเด้อกินของกันนะ
อืม พริกทุกอย่าง พริก พริกโดด เป็นยังเขาเรียกว่าพริกโดด
มันกินแล้วมันไปโดดเทียง
หัว
เผ็ดนะ
โดดโดดลงๆเลยวะ
เออ
อืม อืม แซ่บหลาย อืม นัวดีอยู่ อืม บ่ อืม อืมแซ่บเลย เบ็ดกินโดนนะ
โอ้ย ปีหนึ่งไม่แค่นึงเลยถ้ามันอยู่บ้าน
โดนปะ อยู่บ้านยังกินดูอยู่
มา
แต่แบบ เมื่อดีขึ้นดีแล้วล่ะ กับแกงเห็ดเนาะ
โอ้ยอยากบอกอยู่
อยู่อยู่บ้านก็อย่าไปเก็บเห็ดหลายหลาย เห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดหยังไหม
แกงใส่หนวดผักติ้วซะแล้ว
เออเนาะ
เอ้ย
กินคนได้หลายไหมเบ้อ
รดน้ำโกโก้ อยากบอกดูด้วยแล้ว
อืม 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 สุดยอด นะพ่อแม่พี่น้อง
ใส่บัก ลูกโดดได้บ้าน
อืมไว้ก็สุดยอดเนาะ หนึ่งมาพ่อแม่พี่น้องเด็ดเด็ดที่เด็ด นี่ปั้นเขาคุยไปเลย เออ แกงหน่อไม้ แซ่บๆอืมอืมพอแล้ว ใส่เข้าไป นี่ขออนุญาตด้วยพ่อแม่พี่น้องว้า อืม อืม
โอ้ เอาท้ายเลย
อืม
โอ้ไปละ ผัก
แซ่บเลย
ใส่มันจะ ไปละ เออ
จะแนงเลยนะ อืมนี่ครับได้อะไรนะ อืมอืม อืม โบ อืม
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวข้าวกันเหนียว อุ่นข้าวเย็นใช่ไหม อืมในการเดิน
เอาท้ายอยู่
โอ้ อืม ดูเนี่ยมาเลย สมัคร
อืมตน
อืม
แซ่บแซ่บครับแซ่บโอ้ ฝากนะครับพี่น้องฝากกดติดตามด้วยครับ ของเบิ้งแล้ว
เดียได้สับได้ตะไคร้มื้อนี้ได้สับหน่อไม้แล้วพ่อแม่นบ้าง สับหน่อไม้สับหน่อไม้อะได้มาแกง สับหน่อไม้มาแกงมื้อนี้เออวันสุดยอดละ คนอีสานบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องโอ้จวดจวดจวด อืม
ผักผัก
โอ้เด็ดแฮงว่ะ อิ่มเลย อืม
ต้องกินเรื่องไห่ปะ
อืม
โอ้ขอโทษได้พี่น้องเลย อยาก
อืม กินผู้เดียวบ่เบิดนี่ บ่บ่แซ่บความนะ แกงหน่อไม้มันต้องกินคนหลายๆลำบากกินกับผู้เฒ่าอย่างนี้แซ่บ
อืม สดอย่างละสดแบบเอา
แซ่บ มันเคยใส่นั่นบ่ ปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง
บ่เลยบ่
เขาจะใช้ปลาหมึกแห้งไหม บางอย่าง
ไม่ใช่แกน ไม่ปวก
อืมมีบอกอะไร ก็แมงเหลี่ยมอย่างเงี้ย แล้วที่เด็กก็ใส่ใบเป็นใส่นั่นไหม ไข่มดแดง
อืม
เนาะ อืม ใส่ไข่มดแดงโอ้โหสุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง
สดลงไปปุ๊บปิ๊ปุ๊บปิ๊หน่อยไปดิ
อืม อืม อืมจับได้ที่เด่นแห้งอ่ะ โอ้ กินหอยบานนะกินแบบนี้
อ๋อ นั่งเถียงหน้าฝนตกเล่นๆเลยโอ้
เออ เออเนาะ มาทานเลยแล้วเนาะ
บรรยากาศแกงหน่อไม้
เสียงกบเสียงเขียดไปเนาะ
สดน้ำมันหอน
เออ ใส่กับเสียงกบเสียงเขียดอีก
เออ
สุดยอดเลย
กินจนเริ่มอิ่มหมดแล้ว
มาวางสอนนะไปมีสอนเดียว
อืม
อืม พูดว่า
โอ้ความดีหน่อไม้ครับ
อืม
ก๊อบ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 เลย
ใส่ อย่างชุ่มหนังกระแซบเลย พวกแหนงมันไหม
อืมอืม ทุบทุบเลยเนาะ
อืม
ทุบแกง โอ้
ยังไม่ต้มน้ำเดียวเลย ต้มน้ำเดียวต้มดี นั่นแหละ มันใส่ โอ้สุดยอด น้ำเกี๊ยว อืม แซ่บหลาย
อยากบอกอยู่
ผักเบิดเลย แน่นอน
อืม
แซ่บนะอืม อืม เป็นไรเต็มซ้ำเลยว่าไม่ลองมันเนี่ย
เขากับบ่ติบ ต้องเบิ่ง
อืม โอ้แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง ที่เด็ดที่เด็ดอ่ะ
เบิ่ง
อืมว่าบังไฟขึ้นไปแล้ว
คักคักคัก แซ่บดีครับ
แซ่บ แซ่บแฮง อืม โอ้
ผ่านผ่าน
อิ่มแล้ว อืม
ไปพี่น้อง
เอาเอาละพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้โอ้คือกินบ่เบิดน้องนี่ เต็มซามเลยเด้มื้อนี้ กับนายตะ Channel พาเซลหากินเขาอย่าลืมกดไปติดตามด้วยนะครับเด้อ
ครับฝากได้ครับ
ช่องของผมก็คือเอาละครับพิ๊ผานสายเขียว Channel กดฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับ แกงหน่อไม้มื้อนี้มื้อรอเบิ่งว่า อี พี ต่อไปผมจะเฮ็ดหยังสู่กิน รอติดตามครับรอติดตามมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนอิ่มคักอะไรกินสองคนมื้อนี้จักหยังเนี่ย
ไปแล้วครับพี่น้อง ไปครับ
ครับ